เขาให้แหวนมา
อื
เราดีใจมากแหวนรุ่นแรก
ม ให้มาฟรีๆ
ให้ฟรีๆครับ เราก็อยากได้เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์
อืม
จนคำสั่งมาปรากฏว่ามีชื่อเรา
อืม
ได้ได้ที่ได้เหรียญเลื่อนมาเราได้ขึ้นเลยพระผงว่านหลวงปู่สุขรุ่นแรกติดตัวก็จะนอนหลับ
รุ่นแรก
ด้วยความรักและความศรัทธาอย่างแรงกล้า ทำให้วันนี้ท่านรองติ๊กเดินหน้าสะสมและศึกษาวัตถุมงคลของหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองอย่างจริงจัง และด้วยประสบการณ์ที่สัมผัสด้วยตา รับรู้ด้วยใจ จึงเป็นเหตุผลที่อธิบายความหมายของคำว่าศรัทธาบารมีธรรมโชโตได้เป็นอย่างดี
เอาละครับกลับมาสู่หลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทอง story นะครับ อี พี นี้เรายังคงอยู่กับพี่ติ๊กที่บุรีรัมย์กันต่อนะครับแล้วก็จะมาดูเหรียญสวยๆจะมาดูวัตถุมงคลอันล้ำค่าของหลวงปู่สุขกันต่อซึ่ง อี พี นี้เนี่ยที่เคยเกริ่นกันไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วว่า
ครับผม
มีของดีขอเก็บไว้หน่อย อี พี นี้ไม่เก็บแล้ว อี พี นี้ไม่เก็บแล้วจัดเต็มซึ่งเราจะมาคุยกันวัตถุมงคลอย่างแรกที่พี่ติ๊กได้มาก็คือแหวน
<laughs>
ที่เคยเล่าครั้งแรกที่ได้เลยที่บอกไว้เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่าแหวนหลวงปู่สุขเนี่ยเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวพี่ติ๊กโชว์เลยครับรุ่นไหนยังไงครับ
ครับใช่ครับใช่ ใช่ครับ ครับ นี่ครับ รุ่นแรก
ครับ
อัปปาก้าสองพันห้าร้อยหก
อ่า
สองพันห้าร้อยหก
ขอดูหน่อยนะครับ
ครับผมที่ได้มาตอนที่ไปตรวจงาน
อ่า เรียก อืม
ที่ได้มาของฟรีมีที่ไหนก็องค์นี้
ได้มาแล้วแท้ด้วย
เริ่มแรกได้มาแท้ครับไปก็เราก็ได้มาเราก็ต้องไปเช็ค
ครับ
ไปเช็ค ปรากฏว่า <laughs> โชคดีครับ <laughs> โชคดี
ผมไม่ค่อยได้เห็นแหวนสภาพแบบ สวยๆ แล้วก็จริงๆแล้วก็ได้มีโอกาสได้เห็นแหวนน้อยมาก เพราะอย่างที่บอกผมไม่ได้นักซื้อขายไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสได้เห็นวัตถุมงคลหลวงปู่สุขเยอะๆครับ
ครับครับ
แต่วันนี้ได้เห็นแหวนแล้วเป็นแหวนรุ่นแรกในสภาพที่ต้องบอกว่า โห อย่างนี้กี่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
อย่างนี้ก็น่าจะมีเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
มีเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เพราะไม่เคยใช้ได้มาไม่เคยใช้แล้วก็คนให้มาก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้
สวยมาก
ก็มาอยู่อยู่อยู่ได้มาแบบนี้เราก็ โอ้โห ดีใจมากดีใจมาก
สวยมาก สวยมากคุณผู้ชมสวยเลยครับด้วยหน้าตาของท่านนี่ชัด ชัดแล้วก็ตัวอักขระตัวอะไรยังอยู่แบบว่า มองเห็นชัดเจนมองเห็นชัดเจน
ครับก็ ตรงแหวนใต้แหวนก็เป็นหลวงพ่อสุข
อ
หลวงพ่อสุขเป็นหลวงพ่อสุข
ื ม ความพิเศษของแหวนหลวงปู่สุขเนี่ยคืออะไรครับ
เขียนมา ประสบการณ์ครับ ประสบการณ์เลยคนใช้คนที่ไปประสบส่วนมากจะเรื่องอุบัติเหตุแคล้วคลาด
อือฮึ เห็นว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับแหวนด้วย
อันนี้อันนี้เจอเจอส่วนตัวคือมีเรื่องมีเรื่องที่
ครับ
ตอน ตอนเลิกงาน
อ่าครับ
ตอนเลิกงานก็จะไปกินข้าวกับ
ครับ
ลูกน้องกับเพื่อนร่วมงาน พอ มันก็จะมีการสังสรรค์กัน
อืม
สังสรรค์กัน
ครับ
คนหนึ่ง เป็นคนบุรีรัมย์
อ่าฮะครับ
บ้านอยู่นางรอง
อืมบ้านเดียวกันครับผม
บ้านอยู่นางรอง อีกคนหนึ่งเป็นคนอุบล
<laughs> ครับ
นับถือพระองค์หนึ่ง ที่อุบล
อ่า
อ่าเป็นพระที่เก่งมาก
ครับครับ
คือหลวงปู่รอด
อืมที่อุบล
ใช่เก่งมากเป็นพระที่แบบ
ครับ
สุดยอด
ครับ
แต่พอได้ สังสรรค์หรือกินข้าวไปแต่พี่ไม่ดื่มนะปกติไม่ดื่ม
อืม ครับครับ
เกิดอาการ ลองหรือแบบ เนาะคนเรามันกินเหล้ามันเขาเขาเรียกบอกว่าน้ำเปลี่ยนนิสัยไง
ครับครับอ่า อ่าครับครับ
น้ำเปลี่ยนนิสัย ก็ไปล้อเลียน
อืม
แหวนหลวงปู่ คือลูกน้องคนหนึ่งเนี่ยใส่อยู่
ครับครับ
ใส่อยู่กับกับที่นิ้ว
ครับ
คนหนึ่งห้อยเหรียญหลวงปู่รอด
อ่าครับ
รุ่นแรกปีแปดสาม
ครับ
คือหลวงหลวงปู่รอดก็ท่านอาวุโสกว่าหลวงปู่สุขนะ
ครับผม
แต่เราไม่เราไม่ได้ไปเทียบเคียงอะไรกันคือ
อ่าไม่ได้เทียบครับ
ด้วยคนที่ใช้บูชาเกิดไปแล้ว โทษนะ ไปแบบ ทำกิริยาไม่ดี
เล่นหูเล่นตาใส่แหวน
ใส่เหรียญใส่ คือเอาถ้าพูดก็คือ เหมือนแบบแลบลิ้นใส่ ใส่แหวนแหวนเราเห็นต่อหน้าเลย
ครับ
ซึ่งบอกโอ้โหเราไม่ถูกแล้วไม่ดีแล้วไม่ถูกแล้ว
ใจไม่ดีละ ครับครับ
ตอนนี้ก็สองคนนี้ก็เริ่มมีปากมีเสียงกัน
อืม
ทะเลาะกัน
ครับ
คนหนึ่งก็ บอกว่าไม่ถูกต้องนะมาทำอย่างนี้เฮ้ย
อ่า ครับ
ไม่รู้พูดได้ไหม
พูดได้ครับพูดได้หมดเลย
อ่า สุขเหลือจะมาสู้รอด
อ่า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 
อีกคนหนึ่งที่อยู่อุบล สุขหรือ
คือ
จะมาสู้
อ่าอ่าครับ
รอดหลวงปู่รอด
ครับ
ไอเราไม่น่าจะมาเปรียบเทียบกันหรือพระใช่พระ
พระใช่ใช่ครับ
พอนั้นก็เริ่มมีปากเสียงกัน
ครับ
ตอนนี้ไม่ถูกต้องแล้วเราว่านะเดี๋ยวต้องโดนดีแน่ล่ะ
อ่าครับ
เรานึกในใจ
ครับครับ
เราก็มองหน้ากับคนที่อยู่บุรีรัมย์
ครับ
ไม่ถูกต้องเดี๋ยวโดนดีแน่
อืม
เชื่อไหมพอหลังจากนั้น
อืม
ขับมอเตอร์ไซค์ กลับออกบ้านไม่ได้ มันเป็นไปร้านร้านอาหาร
ครับ
ขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านไม่ได้พอทะเลาะกันเสร็จคือจะแยกย้ายแต่คนที่
อ่า ครับ
ทำกิริยานั้นนะ
ครับ
กลับบ้านไม่ได้ครับ
คือเหมือนแบบหลุดเข้าไปใน อะไรก็ไม่รู้อะไรบังตาให้ตัวเองกลับบ้านตัวเองไม่ได้
จับ อ่าขับมอเตอร์ไซค์มาแต่ว่าขับ ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยวนเป็นวงกลมอยู่เงี้ยหาทางออกไม่เจอทั้งที่ ติดถนน
อ่า
ติดถนน
แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนแต่ก็ไม่ถึงบ้านสักทีหาทางออกไปบ้านไม่เจอ
คือหมุนเนี่ยเราก็เห็นขับมอเตอร์ไซค์เนาะดื่ม
คือเห็นขับเขาขับวนอยู่อย่างนี้เลยครับ
เห็นเลยครับเห็นเลยเห็นทั้งสองคนเห็นเห็นทั้งสองคนสามคนเห็นเลย
อื
เราก็ตามไปเราก็ตามไป
ม ครับ ครับ
นั่นแหละโดนดีแล้ว
อืม
คุณโดนดีแล้ว
ครับ
ผมนึกถึงพี่นึกถึงเรื่องของอ่า
ครับ
บัวของหลวงปู่สุขที่คนขโมยบัวของหลวงปู่สุขในหนังสือที่เราศึกษามา
อ่า ครับ
คือไปไหนไม่ได้ไงไปไหนไม่ได้
ครับ อ่า
วนอยู่งั้นอ่ะหาทางออกไม่เจอหาทางกลับบ้านไม่เจอ
ครับ ครับ
จนต้องอ่าในเรื่องก็ จนต้องจนเช้าจนมาเจอจน ไปไม่ได้นี่เหมือนกันจนต้องให้บอกมาขอขมา
อืม จนต้องไปบอกให้เขามาขอขมาถึงหายถึงกลับบ้านได้เงี้ย
จนเงี้ย แล้วก็ไปช่วยแล้วก็ช่วยพยุงแล้วบอกขออันนั้นหลวงปู่ซะ
โอ้โห
เจอดี
นี่เป็นประสบการณ์ใหม่นี่เป็นเรื่อง
นี่นี่เจอเจอกับตัวเองเลยครับนี่เจอ
นี่เป็นเรื่องใหม่ที่ไม่เคยได้ยิน
ว่ายังไม่เคย
ไม่เคยได้ยิน
แต่นี่เป็นประสบการณ์ที่แหวนที่ไปแบบไปแบบทำกิริยา
อ๋อ ครับ
ไม่ดีกับ
ครับ
กับวัตถุมงคลของหลวงปู่
อื
ซึ่งโอ้โห
ม
ถ้าพูดไปแล้วนี่อ่าไม่ไม่น่า อันนี้ไม่น่า
ใช่
ที่จะไป ทำกิริยาเพราะว่า
ใช่
พระ ของบ้านใครเราก็เคารพศรัทธาก็เป็นเรื่องส่วนตัว
ถูก
จะไม่น่าจะไปดูถูกอะไรกันอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เจอเลย
ผมผมก็เชื่อว่าหลวงปู่รอดท่านก็คงแบบว่า ก็คงเข้าใจว่าคุณก็ไม่ควรทำกิริยาแบบนี้ท่านก็เลยไม่ได้คุ้มครอง
คือ คือ ถ้า ถ้าเราความหมายเราคือถ้าทำไม่ดีพระไม่คุ้มครองครับ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ฉะนั้นพระเราทุก องค์ ท่านคงท่านตั้งใจให้ลูกศิษย์ลูกหาหรือผู้มี พกติดตัวนี่
ครับ
หมั่นทำความดีเป็นเครื่องเตือนสติในการกระทำ
อืม อืมเพราะฉะนั้นแหวนหลวงปู่ก็จะโดดเด่นในเรื่องของ แคล้วคลาด
ใช่
คงกระพันอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับใช่
อ่าจะมาสายนี้จะมาสายนี้แต่หลวงปู่สุขก็น่าจะเป็นสายส่วนใหญ่จะเป็นสายแบบแคล้วคลาดคงกระพัน
ใช่ครับ ท่านเก่งทุกทุก ค้าขายก็ได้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 หมด
อ่า
โชคลาภก็ได้แต่ส่วนส่วนส่วนตัวพี่จะเป็นเรื่องอื่น
ครอบจักรวาล ครับ
เรื่องหน้าที่การงาน
ผม
เหรียญเลื่อน
ผมก็รู้สึกว่าตั้งแต่ผมบูชาหลวงปู่สุข อย่างทุกวันก็ห้อยเหรียญเลื่อนเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องงาน
ใช่ฮะ ใช่
เรื่องงานมีมีเข้ามามีเข้ามาตลอด มีเข้ามาตลอดเรื่องงานแล้วก็แถมโชคลาภมาด้วย
ครับ
แบบ
โชคดีจัง
ไม่น่าเชื่อ <laughs> แบบไม่น่าเชื่อทั้งที่เมื่อก่อนไม่เมื่อก่อนไม่ไม่เคยมีเรื่องโชคลาภเลยแต่ว่า
<laughs> โชคดีมาก ช่วงนั้นจำได้ที่ น้องตั้ม
ใช่
พูดได้พูดคุยครั้งแรกก็บอกว่างานตอนนั้นยัง
ใช่ครับ
แต่พอเริ่มได้เข้ามา
ใช่ โอ้โห ตอนนี้แบบ
หาของดีที่บ้านเกิดตัวเองแล้วโอ้รู้สึกว่า โอ้โห
มันรู้สึกได้เลยครับมันมันรู้สึกได้เลยแล้วมันก็เห็นความแตกต่าง
คือเราเรา พี่พี่คนหนึ่งก็เป็นคนที่ติดตามการทำงานของตั้มและทีมงาน
ครับโอ้ยขอบคุณมากครับ
ติดตามเลยก็ไปกด
ครับ
ไลค์ไปกดเป็นเอฟซี
ครับ
คนหนึ่งก็ว่าได้
โอ้โห เหมือนกันเลยครับผมก็เอฟ
ไปกดอ่า
ซี พี่ติ๊ก
ก็จะดูโอ้น้อง
ครับ
มีการพัฒนาที่ดี
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
มีความเจริญก้าวหน้า ตั้งแต่เหมือนพอได้มาเริ่ม
รู้จักกันได้เริ่มคุยกันเนี่ยอ่าใช่
รายการกับหลวงปู่สุขแล้วก็เริ่มมีวัตถุ
ครับ
มงคลของหลวงปู่สุขเข้ามามันสุขจริง
ครับ
มัน
สุขจริงครับ
มันสุขเป็นความสุขที่สัมผัสได้ด้วยตัวเอง
ใช่
ครับครับ
คือสุขตั้งแต่ชื่อแล้วครับ
ใช่ครับใช่
สุขตั้งแต่ชื่อสุขตั้งแต่เห็น
ใช่ครับ
แล้วก็สุขใจที่ ที่ได้ศรัทธาที่ได้สะสม
ครับ
จริงๆคือคือรู้สึกได้เลยแล้วผมก็เชื่อว่าแม้กระทั่งคนที่ใกล้ชิดผม ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวผมหลายๆอย่างเหมือนกันเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเหมือนกันจากเออเข้าวัดเข้าว่าชอบเรื่องพระนู่นนี่นั่นแล้วก็เรื่องงานที่ที่แถมยังมีโชคลาภมาด้วยซึ่งซึ่ง
<laughs> ใช่โอ้ดี
ไม่เคยเกิดขึ้นกับชีวิตเลยพี่ติ๊กจริงๆผมเป็นคนไม่มีโชคไม่มีลาภเลยครับ
อืม ครับ
จะเป็นคนที่อาภัพเรื่องนี้มากแต่แปลกมากเพราะตั้งแต่เริ่มศรัทธาหลวงปู่สุขกับมีเรื่องอย่างเงี้ยเข้ามาก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับโอเคนี่ก็เป็นแหวนแล้วแหวนตรงนี้ผมเห็นมีอยู่มีอยู่ ก็เป็นรุ่นแรกเหมือนกันหมดเลยเหรอครับ
อันนี้รุ่นแรกแต่อันนี้จะเป็นรุ่นสองปีหนึ่งสอง
อ่ารุ่นแรกจะเป็นปีสองพันห้าร้อยรุ่นแรกสองพันห้าร้อยหกอ่าก็เท่ากับว่ารุ่นแรกก็พร้อมกับเหรียญรุ่นแรกเลย
เอ่อสองพันห้าร้อยหกครับผม ใช่ครับใช่ครับสร้างวาระเดียวกัน
วาระเดียวกันอ่าส่วนรุ่นสองจะเป็นสองพันห้าร้อยสิบสอง
ใช่ครับ ครับ
โอ้สวยครับสวยจริงๆเพิ่งมีโอกาสได้เห็นแหวน สวยๆแบบนี้ไม่ไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็น
ก็ก็จะมีเนื้อทองแดงรุ่นแรกจะมีเนื้อทองแดงด้วยแต่ส่วนของพี่ไม่มี
ครับ อืม
เป็นกระไหลเงินเป็นทองแดงอะไรแต่นี้จะแล้วก็มีเนื้ออัปปาก้า
ครับ
ของพี่จะเป็นอัปปาก้าที่ได้มา
ครับรุ่นแรกจะเป็นอาปาก้าแล้วแล้วรุ่นสองอะครับ
อันนี้ก็เป็นอัปปาก้าชุบนิกเกิล
อ๋อแบบก้าเหมือนกัน มีกี่มีกี่เนื้อครับ
ก็รุ่นสองก็จะเห็น
อาปาก้าอย่างเดียวรุ่นแรกก็อาปาก้าอย่างเดียว
เนื้อเดียวเป็น ก็แล้วก็มีพวกเนื้อทองแดงก็มีครับทองแดงแล้วก็มีทองแดงกระไหลเงินอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับครับ
ก็จะเจอน้อยส่วนมากแหวนรุ่นแรกนี่คนเขาจะเจอน้อยแล้วก็หายากแล้วก็หวง
เมื่อ มูลค่าการเล่นหาในในตลาดพระช่วงนี้หรือแม้กระทั่งในกลุ่มหลวงปู่สุขเนี่ย สวยๆรุ่นแรกนี่เล่นกันเท่าไหร่
ก็ต้องหลักหมื่นครับ
หลักหมื่นหมื่นปลายหรือว่าหมื่นต้น
หมื่นหมื่นหมื่นปลายๆครับหมื่นกว่า
ปลายแตะแสน
ไม่ไม่หมื่นกว่าบาทหมื่นหมื่นหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดอะไรเงี้ย
หมื่นอ่า อ๋อรุ่นรุ่นแรกเหรอครับแต่รุ่นสองนะครับ
รุ่นสองก็ประมาณสามสี่พัน ก็ยังหาเช่าบูชาได้
อ๋อ อู้ ก็ก็ยังก็ยังหาได้
ใช่เพราะว่าด้วยจำนวนที่
ครับ
รุ่นสองนี่มีจำนวนเยอะ
อ๋อแล้วมีแบ่งไหมครับมีแบ่งเช่า
<laughs>
<laughs> มีแบ่งเช่าไหม เอ๊ะ สวยครับสวยไม่ไม่ค่อยได้เห็นด้วยครับแหวนไม่ค่อยได้เห็น มีอีกหนึ่งประสบการณ์ ก็คือที่เปิดไปก็คือเหรียญเลื่อน
ครับผม
อ่าเหรียญเลื่อนก็จะเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับผมบอกเลยนะว่าเหรียญเลื่อนของพี่ติ๊กไม่ธรรมดาครับ สวยมาก
พอสวยครับ
โอ้โห
<laughs> พอสวย
ใช้คำว่าพอสวยทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้เรียกว่าสวยมากสวยสวยมากๆเบอร์แบบต้นๆเนี่ย แต่ละเหรียญเนี่ยไม่เกินหนึ่งในห้าหนึ่งในห้าของของสายผมบอกเลยสวยจริง ผมผมรับประกันว่าว่าผมผมผมรับประกัน
<laughs> รับประกัน
ผมรับประกันสวยมากครับเป็นเหรียญเลื่อนที่สวยมากๆเหรียญนี้ก็คือที่พี่พี่ติ๊กเล่าว่าเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งบรรจุได้
<laughs> รับประกัน ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ยครับเหรียญเลื่อนก็จะเป็นอย่างนี้ซึ่ง
ก็ปีห้าสี่ก็ได้รับ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
ครับ
ตั้งแต่ได้เหรียญเลื่อนธรรมศักดิ์หลวงปู่มาบูชา ละนาติดตัว
อืมปกติผมเห็นเหรียญเลื่อนทุกเหรียญนะครับ
ครับ
จมูกจะโดน เกือบจะทุก
ก็ส่วนมากโดนครับแล้วก็ก็มีมีรอบเพราะว่ามันเป็นการ การปั๊ม
มาตั้งแต่ปั๊ม
มามาครับใช่ครับ
โดนมาตั้งแต่ปั๊มอ๋อแต่ถ้าใช้เยอะหน่อยก็จะก็จะจิ้ง
ใช่ครับใช่มันก็เกี่ยวกับการใช้
นั่นไป โอ้โหแต่ว่าเหรียญของพี่ติ๊กนี่แบบว่า กริบๆเลยนะครับ
ก็ก็ก็เป็นคนเรื่องมากนิดนึง <laughs> เรื่องมากนิดนึงในการ จะหาพระ
ผมบอกเลย
ที่แท้แล้วและและถูกใจ
โอ้โห สามเหรียญนี้เหรียญไหนก็ได้อะ สวยมากอะ สวยแบบ
<laughs>
สวยจริงๆเป็นเหรียญเลื่อนที่แบบว่าสุด
แต่ก่อนมีมีอีกเหรียญหนึ่ง มีมีหลายเหรียญแล้วแต่ก่อนมีมีอีกคู่กับเหรียญหนึ่งแต่ว่า
ๆครับ ครับ
ขออ่าพี่น้องกันก็ขอแบ่งคืน
ขอแบ่งไป
ขอแบ่งคืนแต่ว่าเราเราก็คิดว่าโดนเหรียญนี้ไปแล้วแหละโชคดี
ครับ
ท่านเอาอีกองค์หนึ่งเป็นผู้ใหญ่นายทหารระดับนายพล
อ๋อจำได้ที่เหมือนเจอกันครั้งแรกพี่พี่ติ๊กเคยเล่าให้ฟัง
<laughs> เป็นนายพลขอแบ่งไป
ระดับนายพลเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในในบ้านเมืองเรา
ขอแบ่งจากจากเพื่อนเราไปคือน้องๆก็นั่นแหละหน้าที่ในกลุ่มก็จะรู้จัก
อ่า
นะก็มาขอ
อันนี้พูดชื่อได้ไหมครับ
ได้ครับก็พี่แอร์ มาขอแบ่งแบ่งแบ่งไป
อ๋อพี่แอนขอแบ่งไป
แล้วก็นายพล ทหาร ยศพลโทประมาณนั้นมาขอแบ่งให้ไปเลือกเราก็อย่าเลือกเหรียญนี้ในใจว่าโดนแล้วเหรียญนี้
<laughs> ครับครับ
อ่าท่าน ชอบอีกเหรียญหนึ่งเราก็
อ่า <laughs> รอดไปรอดไป
<laughs> แต่ว่าสวยทั้งคู่สวย
โอเค
แล้วแต่มุมมอง
โอเคเอาละครับวันนี้ก็โอ้โห รู้ประสบการณ์ของแหวนหลวงปู่สุขแล้วก็เหรียญเลื่อนได้ชมได้ชมความสวยงามของเหรียญเลื่อน
ครับผม
อี พี ต่อไปครับต้องบอกว่าพีคขึ้นเรื่อยๆพีคขึ้นเรื่อยๆแบบไดนามิกของเราจะพีคขึ้นเรื่อยๆต้องบอกว่าเพราะแต่ละเหรียญเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนคือจะเริ่มแบบเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆสวยงามขึ้นเรื่อยๆเข้มขลังขึ้นเรื่อยๆจริงๆขลังทั้งหมดแหละครับแต่ว่าเราจะแบบค่อยๆทยอยเอาของดีออกมาให้เห็นเพราะว่าเยอะเหลือเกินครับยังไงก็ติดตามกันได้นะครับในหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทอง
<laughs> พลิกแต่ไม่ร้อนนะ <laughs> พลิกแต่ไม่ร้อน
story ใน อี พี ต่อไปสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับประสบการณ์
มีประสบการณ์เกี่ยวกับพระผงอยากจะเล่าไหมครับพระผงพระว่านพระเนื้อว่าน
ประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยจะเป็นเรื่อง เรื่องเขาเรียก คุณใส่พวกลี้ลับ
ครับ
ไม่รู้จะพึ่งอะไรละ หลวงปู่ ถ้าเขามาคิดมา กับเราไม่ดีขอให้เขาสะท้อนกลับหรือ
ครับ
ได้รับผลร้าย กรรมที่เขาทำกับเราเอง จะดูความเก่าของ พลาสติกเนื้อพลาสติกดู
ครับ
แต่นี่มีอักขระจารแล้วก็ยังหวงมากเจ้าของเดิมนี่ก็คือองค์เก่าของพี่เหน่งบุรีรัมย์
นี่ อ่า